สวัสดีค่ะ สวัสดีกันยามบ่ายค่ะ วันนี้เราก็พาทุกคนมาอยู่ที่ที่ดิน ห้า ไร่นะคะ ที่ซอยเอ่อร้านอาหารเรือนชมจันทร์ที่ตำบลพลามอำเภอบ้านฉางค่ะ ซึ่งแปลงนี้ก็มีเนื้อที่อยู่ที่ ห้า ไร่ แล้วก็เอ่อความกว้างของหน้าแปลงอยู่ที่ สี่สิบเอ็ด เมตรนะคะ แล้วก็ความลึกอยู่ที่ประมาณ สองร้อยสิบ เมตรค่ะ ซึ่งแปลงนี้ถนนค่อนข้างจะกว้างนะคะ นี่คือถนนหน้าแปลง แล้วก็ข้างในก็คือเป็นภายในแปลงค่ะ ก่อนหน้านี้ด้านหน้าเนี่ยเราอาจจะเห็นเป็นหญ้ารกนิดหน่อยนะคะ แต่ตอนนี้ก็คือเอาหญ้าออกแล้ว เราก็จะได้เห็นพื้นที่ภายในนะคะ วันนี้เราเลยพาทุกคนมาดูหน้าแปลงค่ะ แล้วก็อาจจะพาทุกคนไปดูด้านในด้วยนะคะ วันนี้เรามาคุยกันเรื่องว่าเอ่อที่ดินที่มีไม้ยืนต้นอยู่ข้างในอะค่ะ มันดีหรือไม่ดีนะคะ ซึ่งหลายๆท่านที่ซื้อที่ดินเนี่ยนะคะ อาจจะเคยเห็นอยู่บ่อยๆเนาะว่าที่ดินบางแปลงที่เจ้าของที่เขาไม่ได้ดูแลหรืออาจจะดูแล แต่ว่ามีไม้ยืนต้นมีไม้ต้นสูงๆมีไม้ต้นใหญ่ๆอยู่ภายในแปลงอะค่ะ มันมีข้อดีหรือข้อด้อยแบบไหนนะคะ อย่างอย่างอย่างแปลงนี้ค่ะ ก็ด้านในถือว่าเป็นไม้ยืนต้นนะคะ เพราะว่าเป็นต้นยางพาราที่ใช้เวลาปลูกเนี่ยเป็นเป็นแรมปีเนาะ แล้วก็อายุด้านในของอันนี้ค่ะ ยางพาราที่อยู่ในแปลงค่ะ ก็อายุมากกว่า สิบ ปีนะคะ แล้วก็ตอนนี้ก็ยังสามารถกรีดยางได้ค่ะ ทีนี้เรามาดูกันค่ะว่าที่ดินที่เป็นมีไม้ยืนต้นข้างในนะคะ มันดีหรือไม่ดีนะคะ อย่างแรกเลยดีแน่นอนค่ะ เพราะว่ามันจะได้รักษาระดับดินเอาไว้ แล้วก็รักษาความอุดมสมบูรณ์ของภายในพื้นที่เอาไว้นะคะ เพราะว่าอย่างที่ดินเปล่าบางแปลงอะค่ะ ถ้าเกิดว่าพอไม่มีต้นไม้ใหญ่ใช่ไหมคะ ก็จะทำให้ตัวหน้าดินอ่ะอาจจะเสียไปหรือเวลาฝนตกอะค่ะ น้ำก็จะชะล้างหน้าดินออกไปเรื่อยๆ ทำให้ความอุดมสมบูรณ์ที่อยู่ในดินนะคะ ก็จะไม่ค่อยมีเวลาที่เราเอา ซื้อที่ดินแปลงนั้นนะคะ ไม่ว่าจะทำสิ่งปลูกสร้างหรือว่าจะเอาไปทำต้นเอ่อเอาไปทำการเกษตรนะคะ ก็อาจจะได้ผลไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วย หรือถ้าเวลาไปทำสิ่งปลูกสร้างอะค่ะ ดินที่ไม่มีต้นไม้กับดินที่มีต้นไม้อะค่ะ ความแข็งแรงหรือว่าเอ่อความแข็งแรงของดินนะคะ มันจะต่างกันเนาะ ยิ่งถ้าสมมุติว่าเราจะต้องลงสิ่งปลูกสร้างลงไปข้างล่างอะค่ะ การที่ไม่ไม่มี ต้นไม้ใหญ่ในการที่จะรักษาหน้าดินเอาไว้อะค่ะ ดินมันก็จะจะนิ่มมาก แล้วทีเนี้ยเราก็ต้องลงลงลงเขาเรียกอะไรนะคะ ลงเสาเข็มใช่ไหมคะ ที่ลึกลงกว่ากว่าเดิมหน่อยหนึ่งนะคะ นี่ก็คือเป็นข้อดีอันแรกของที่ดินที่มีไม้ยืนต้นนะคะ ข้อดีอันที่สองที่เราเห็นได้ชัดก็คือว่าถ้าสมมุติว่าที่ดินแปลงไหนที่เป็นที่ดินเปล่าจริงๆโล่งจริงๆอะเวลาเสียภาษีอย่าลืมนะคะ เราจะไปแจ้งที่อบต.หรือไปแจ้งที่เทศบาลว่าที่ดินแปลงนั้นเป็นทำการเกษตรบางทีจะจะแจ้งอบต.ได้ยาก แต่ถ้าสมมุติว่าแปลงไหนมันยังมีไม้ยืนต้นแบบนี้ มีต้นไม้เยอะๆ หรือมีไม้ที่ยังสามารถที่จะเก็บกินได้ทำทำเงินให้กับเราได้แบบนี้ค่ะ เวลาเสียภาษีอ่ะมันจะต่างกันค่อนข้างเยอะนะคะ เอ่อร้อยละ ศูนย์จุดสาม กับร้อยละ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง นี่คือความต่างของระหว่างที่ดินว่างเปล่ากับที่ดินที่เป็นการเกษตร ที่ดินที่เป็นสวนเกษตร หรือที่ดินที่แบบมีพืชทำเงินให้กับเราอยู่ นี่คือความต่างของภาษีรายปี ดังนั้นนะคะเวลาที่เราจะซื้อที่ดินแต่ละแปลงเนี่ยเห็นต้นไม้รกๆ หรือว่าเห็นต้นไม้ที่มันเป็นต้นไม้ใหญ่ๆ เราอย่าได้กังวลเลยนะคะ เพราะว่ามันมีข้อดีที่ที่มันแอบแฝงอยู่นะคะ อย่างง่ายที่สุดเลยก็คือเรื่องภาษีที่เวลาเราไปไปจ่ายนะคะ อย่าง อย่างที่บอกไปแล้วค่ะว่าภาษีรายปีปัจจุบันเนี่ยอบตกับเทศบาลที่ดินแปลงไหนที่อยู่ในเขตอบตก็จะมีเจ้าหน้าที่อบตออกไปสำรวจด้วยนะคะว่าที่ดินแปลงนี้แต่เดิมเป็นที่ดินว่างเปล่า หรือแต่เดิมเป็นการเกษตรปลูกมันสำปะหลังปลูก กล้วยหรือว่าปลูกยางพาราปัจจุบันมันยังเป็นเหมือนเดิมอยู่ไหมปัจจุบันมันยังมีสภาพความเป็นสวนกล้วยสวน มันสำปะหลังอยู่หรือไม่แบบนี้ค่ะก็จะมีบางพื้นที่ที่เข้มงวดหน่อยๆก็จะมีเจ้าหน้าที่ออกไปสำรวจนะคะเพื่อเขาจะได้เก็บภาษีอย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วยนะคะดังนั้นนะคะภาษีรายปีเนี่ยปัจจุบันค่อนข้างเยอะเนาะแล้วก็ค่อนข้างจะเข้มงวดท่านไหนที่ไปซื้อที่ดินเปล่าแล้วก็มีที่ดินเปล่าอยู่เยอะๆเนี่ย ต้นทุนในเรื่องของภาษีก็อย่าลืมคำนวณนะคะภาษีรายปีเนาะคราวนี้ข้อดีอันถัดมาของที่เป็นไม้ยืนต้นไม้ต้นไม้ใหญ่นะคะอย่างถ้าเป็นต้นไม้ที่สามารถทำเงินได้เราก็จะสามารถขายได้เราก็จะสามารถที่จะ สามารถเพิ่มมูลค่าจากที่ดินแปลงนั้นได้นะคะอย่างแปลงนี้เป็นต้นยางพารา ซึ่งถ้าสมมุติท่านไหนที่ซื้อแล้วยังไม่ได้ทำอะไรแปลงนี้ก็ถือว่าสามารถทำเงินได้จากต้นยางพาราได้ด้วยนะคะเพราะว่าตอนนี้ก็จะมีคนเช่ากรีดอยู่เนาะเช่ากรีดก็คืออาจการเช่ากรีดยางค่ะสามารถให้เช่าแล้วก็จ่ายค่าเช่าคือเจ้าของที่อาจจะรับค่าเช่าไปเลยเต็มๆโดยที่ไม่ต้องทำอะไรหรือจ้างคนมากรีดแล้วก็ แบ่งผลประโยชน์ร่วมกันแบบนี้ก็ก็มีเหมือนกันนะคะปัจจุบันมีหลากหลายในการที่จะให้คนเช่าอะค่ะอยู่ที่ว่าความประสงค์ของเราอยู่ที่เจ้าหน้าที่เอออยู่ที่เจ้าของที่ค่ะว่าสะดวกแบบไหนนะคะไม่ต้องกังวลเลยค่ะว่าซื้อเอาไว้แล้วเราจะเออเราจะมีเวลามาดูหรือเปล่าเราสามารถหาคนมาดูแลแทนได้นะคะอย่างที่ดินแปลงนี้ถ้าเกิดจะให้ซื้อแล้วยังไม่ทำอะไรแล้วจะให้คนดูแลเนี่ยดูแลต่อก็ยินดีเลยค่ะผลประโยชน์ที่ได้ก็คุยกันได้ผลประโยชน์ที่ได้อาจจะไม่ได้เป็นกอบเป็นกำแต่อย่างน้อยก็ยังสามารถที่จะนำไปจ่ายภาษีได้นะคะสำหรับ ที่ดินที่เป็นสวนเกษตรแล้วก็เป็นไม้ยืนต้นแบบนี้ค่ะนี่แหละค่ะถือว่าเป็นข้อดีนะคะอย่างอย่างในเขตพลาหรือในเขตบ้านฉางนะคะก็จะมีหลายๆที่นะคะที่เขายังมีต้นไม้ ภายในแปลงที่ดินยังมีเป็นต้นไม้ยืนต้นต้นใหญ่ๆแบบนี้แหละค่ะซึ่งบางที่ที่เขาปลูกก็จะเป็นซึ่งบางที่ที่มีต้นไม้ยืนต้นอ่ะบางที่เขาก็จะปลูกเองบางที่ก็จะเกิดเองตามธรรมชาติบางที่ ทั้งมีทั้งปลูกเองแล้วก็เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติแล้วเจ้าของที่ดินก็ยังดูแลได้เป็นอย่างดีแบบนี้ค่ะก็ถือได้ว่าได้ผลประโยชน์ร่วมกันแล้วก็คนซื้อใหม่คนที่เป็นเจ้าของใหม่ก็ได้ประโยชน์จากต้นไม้นั้นด้วยนะคะฝากไว้ด้วยนะคะว่าท่านไหนที่กำลังจะซื้อที่ดินนะคะบางบางต้นบางต้นนะคะเราสามารถที่จะตัดแล้วเอา เอากิ่งเอาต้นของเขาไปทำประโยชน์ไปทำเฟอร์นิเจอร์หรือไปทำโครงสร้างของบ้านได้หรือบางต้นถ้าเราไม่ได้ตัดออกเราก็ยังเก็บเอาไว้เป็นร่มเงาได้นะคะก็ ลองดูนะคะถ้าเจอต้นไม้ใหญ่เนี่ยอย่าได้อย่าได้ด้อยค่าเขานะคะอย่างน้อยๆเขาก็จะมีกว่าเขาจะโตมาใช่ไหมคะก็ถือว่าเขายังสามารถทำมูลค่าให้กับเราสามารถสร้างความร่มรื่นสร้างความชุ่มชื้นให้กับพื้นพื้นดินแปลงนั้นได้นะคะลองเลือกดูทีนี้เราจะลองให้ทุกคนได้ดูที่ดินสองแปลงนะคะที่อยู่ใกล้กันแปลงหนึ่งจะเป็นต้นมันสำปะหลังอีกแปลงหนึ่งก็จะเป็นต้นยางพาราเดี๋ยวเราให้ดูเลยค่ะ ทั้งสองแปลงนี้อยู่ในถนนเส้นเดียวกันก็คือเส้นเส้นเส้นพละ ถนนเส้นนี้ก็คือถนนซอยร้านอาหารเรือนชมจันทร์นะคะซึ่งมีความกว้างอยู่ที่สิบสองเมตร สิบสองเมตรเลยทีเดียวนะคะตรงนี้ก็คือเป็นแค่พื้นผิวถนนยังมีไหลทางอยู่นะคะยังไม่ได้จงไหลทางเนี่ยความกว้างอยู่ที่บางช่วงอาจจะสามเมตรบางช่วงอาจจะสองเมตรเนาะ ที่ดินสองแปลงเนี่ยทุกคนดูนะคะจริงๆระดับพื้นดินนะคะ ก็จะมีระดับเดียวกันก็คือต่ำกว่าถนนด้านหน้าต่ำกว่าถนนด้านหน้าอยู่บ้างนะคะแต่แปลงนี้ปลูกมันสำปะหลัง แปลงนี้ก็จะมีเนื้อที่เยอะหน่อยนะคะสิบกว่าไร่เนาะส่วนแปลงของเราที่เราขายอะค่ะจริงๆเนื้อที่รวมก็ สิบ สิบไร่เหมือนกันสิบกว่าไร่เหมือนกันแต่ว่าเราจะแบ่งขายแค่ห้าไร่นะคะแปลงนี้ เนาะซึ่งแปลงนี้ โอเค ซึ่งแปลงนี้นะคะก็ด้านในก็จะเป็นยางพาราอย่างที่บอกละค่ะทุกคนดู ดูไปด้วยกันนะคะเนี่ยอันนี้คือไหลทางไหลถนนนะคะแล้วก็นี่เป็นพื้นผิวจราจรของหน้าแปลงความกว้างของถนนเนี่ยกว้างมากแล้วก็ที่ดินเนี่ยเนี่ยค่ะยังมีพื้นที่ที่สามารถทำประโยชน์ด้านหน้าได้อีกแล้วก็ด้านในจะเป็นยางพารา ดูจากระดับดินนะคะด้วยด้วยความที่เขาปลูกยางพาราเต็มพื้นที่เนาะก็จะทำให้ดินนะคะมันค่อนข้างจะแน่น แน่นแต่โอเคแหละเวลาที่เราถอนโคลนเอ่อถอนรากต้นไม้ออกไปเนี่ยมันก็อาจจะมีหลุมบ้างแต่ว่าปรับเฉลี่ยแล้วพื้นที่ก็จะไม่ได้เสื่อมโทรมมากนักนะคะส่วนอันนี้ค่ะก็จะปลูกมันสำปะหลังเป็นแบบนี้นะคะ เนี่ยถ้าไม่ได้ปลูกมันสำปะหลังเอาไว้เนี่ย ก็ดูลักษณะดินนะคะก็จะเป็นแบบนี้เนาะ เนี่ยค่ะพื้นที่สองอันทุกคนคิดว่าพื้นที่ตรงไหนน่าอยู่กว่าค่ะ สองแปลงนี้ <laughs> ให้เลือกดูค่ะแต่ส่วนตัวนะคะก็จะชอบแปลงนี้มากๆเลยเพราะว่าเข้าไปข้างในอะค่ะมัน มันเย็นสบายนะคะเพราะว่าเนี่ยมันเวลาหน้า เวลาที่เป็นช่วงกลางวันนะคะจะเย็นมากเข้าไปด้านใน มี มีกระถิกมีกระรอกด้วยข้างในนะคะแปลงนี้ถ้าเกิดท่านไหนจะซื้อเก็บนะคะ สามารถได้เลยนะคะแล้วอีกอย่างหนึ่งถ้าเกิดเวลาที่เราจะทำสิ่งปลูกสร้างอะค่ะไม้ยืนต้นอย่างที่บอกแล้วค่ะว่าตัวเนี้ยเราอะสามารถที่จะ สามารถที่จะขายต้นไม้แบบนี้ได้นะคะ อย่างต้นยางพาราแบบนี้ ก็จะมีคนมีผู้รับเหมาอะค่ะ เหมาตัดให้ด้วย เหมาทิ้งทิ้งเศษกิ่งไม้เศษอะไรให้ด้วยนะคะ ไม่ต้องกังวลเลยว่าเราจะลำบากในการที่จะตัดเองหาผู้รับเหมาเอง เราแค่ป่าวประกาศออกไป เดี๋ยวก็จะมีคนมารับซื้อนะคะ เนี่ยยิ่งแปลงนี้เป็นต้นยางพาราที่แบบสิบกว่าปีแล้วค่ะ แต่ก็ยังกรีดอยู่นะคะ เห็นไหมคะเขาก็ยังกรีดยางอยู่ ถ้าเรายังไม่ได้ขายเรายังไม่ได้ทำอะไร เราก็ให้เขาเช่าต่อทำได้เลยนะคะ เรียกได้ว่าทำเงินต่อเนื่องได้เลยนะคะ แม้ว่าค่าเช่ามันอาจจะไม่ได้เยอะค่ะ แต่อย่างน้อยก็ดีกว่าปล่อยไว้อย่างเดียวเนาะ ปล่อยไว้โดยที่ไม่ทำอะไร แต่ก่อนจะมีต้นกล้วยเยอะกว่านี้นะคะ ตอนนี้ก็ถูกตัดออกไปบ้างสำหรับแปลงนี้ ค่ะ สวยมากค่ะแปลงนี้ เอ่อ นี่คือถนนหน้าแปลงนะคะ ถ้าไปทางนี้ค่ะ เราก็จะไปเชื่อมกับถนนที่จะไปที่ถนนเลียบทะเล แล้วก็สามารถไปเชื่อมกับถนนพยูนบริเวณหน้าโรงเรียนอนุบาลรักภาษาได้นะคะ ถนนเส้นนี้นะคะ ส่วนถนนฝั่งนี้นะคะ ฝั่งนี้ก็จะไปทางถนนพลาเนี่ยค่ะ จากจากตรงนี้ไปก็ประมาณสองร้อยกว่าเมตร ก็ไปถึงถนนพลา เลี้ยวซ้ายก็จะไปหาดพลานะคะ เลี้ยวขวาก็จะไปโรงเรียน นานาชาติ แล้วก็ไปถนนบุรพาพัฒน์นะคะ อันนี้เป็นพื้นที่ภายใน จริงอ่ะตรงนี้นะคะ ถือว่าเป็นที่เดียวในเขตพาราเลยก็ว่าได้ค่ะ ที่เป็นสวนยางพารา นะคะ แล้วก็บนเป็นที่บนเนินด้วยค่ะ เรื่องสำคัญอันนี้อีกอันหนึ่งของที่ดินแปลงนี้ ที่บนเนินน้ำไม่ท่วมแน่นอน เพราะว่าน้ำมันจะไหลลงมันพื้นระดับดินนะคะ มันจะสโลปไปด้านหลังนะคะ ด้านข้างสองข้างเนี่ย ความความลึกที่ประมาณใกล้เคียงกันนะคะ คือประมาณสองร้อยสิบ แต่หน้ากว้างอยู่ที่ประมาณสี่สิบเอ็ดเมตร ที่เห็นยาวไปนู่นจริงๆอ่ะเป็นเจ้าของท่านเดียวกันนะคะ แต่ว่าแบ่งขายแค่ห้าไร่ค่ะ ไม่ได้ขายมากกว่านี้ คือขายเฉพาะห้าไร่เราก็เลยจะมาแบ่งส่วนท้ายไปนะคะ เท่ากับส่วนนี้ก็คือเป็นส่วนที่ เป็นระดับที่สูงที่สุดนะคะ ด้านด้านด้านหน้าซอยก็จะเป็นระดับที่ที่ต่ำกว่านะคะ นี่ค่ะ พื้นที่ภายในจะเป็นแบบนี้ ค่ะ ถ้าไหนที่สนใจที่ดินขนาดห้าไร่นะคะ แปลงนี้ราคาไร่ละ หกล้านห้าแสนบาทนะคะ รูปแปลงจะเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า ค่ะ แปลงนี้ก็คือเป็นไม้ยืนต้นแบบนี้เลย สามารถที่จะ คือถ้าท่านไหนที่แบบเออยังไม่สามารถสมมุติซื้อไว้แล้วนะคะ อาจจะไม่อยากได้ต้นไม้ค่ะ เราก็ยินดีที่จะ จะจะกำจัดให้นะคะ จะตัดให้แล้วก็จะถอนรากให้แบบนี้ค่ะ แล้วก็ปรับระดับดินให้สวยงามนะคะ แต่ว่าถ้าท่านไหนอยากซื้อไว้แล้วได้คงไว้ในสภาพเดิมก็ยินดีเช่นเดียวกันค่ะ ก็ได้หมดเลยนะคะ อยู่ที่ลูกค้าว่าอยากอยากให้แบบคงสภาพนี้ไว้หรืออยากให้แบบ ปรับพื้นที่ปรับให้โล่งแบบนี้ค่ะ เราก็ทำให้ได้สำหรับที่ดินแปลงนี้ แต่เรนูมองว่า ในราคานี้ค่ะ แล้วก็ในทำเลนี้ตรงนี้ถือว่าเป็นข้อดีตรงที่หนึ่งถนนกว้างสองก็คือไม่ไกลจากทะเลสามก็คือจะไปที่ถนนสุขุมวิทหรือจะไปที่ โรงเรียนหรือจะไปที่ ห้าง ก็สะดวกนะคะสำหรับตรงนี้ด้วยความที่ถนนเขากว้างเนาะการเข้าถึงสะดวกจะเป็นจะเป็นรถเทรลเลอร์จะเป็นรถขนาดใหญ่ก็สามารถเข้าได้นะคะด้วยขนาดห้าไร่ก็กำลังดีสำหรับทำโครงการหรือว่าจะซื้อเก็บไว้ก็ดีนะคะเพราะว่าในจริงๆในถนนเส้นนี้นะคะถ้าเทียบแล้วเนาะฝั่งตรงข้ามฝั่งตรงข้ามที่ดินแปลงนี้ ถูกจัดสรรเป็นที่ดินแปลงเล็กหมดแล้วนะคะซึ่งฝั่งตรงข้ามเนี่ยก็ถ้าดูตามผังของของสำนักงานที่ดินของกรมที่ดินในเว็บไซต์ของ LandMap นะคะฝั่งนี้ก็คือจะถูกแบ่งเป็นแปลงย่อยๆไปแล้วขนาดอยู่ที่ประมาณหกสิบกว่าตารางวาแล้วจากที่เราประกาศขายอยู่ฝั่งนี้เราก็จะมีเนื้อที่อยู่ที่หกสิบห้าตารางวาแปลงละ แปดแสน แปดแสน บาทนะคะเป็นที่แปลงขนาดเล็กแต่ว่าเข้าไปในซอยอีกทีนึงถนนหน้าแปลงก็คือแปดเมตรแต่ว่าน้ำกับไฟน้ำประปาไฟฟ้าเออเออน้ำประปาแล้วก็ไฟฟ้าเนี่ยบางช่วงเราต้องขยายเขตเองบางช่วงบางช่วงก็สามารถที่จะจ้ำกับเพื่อนบ้านได้นะคะสำหรับที่ดินฝั่งตรงข้ามแต่สำหรับแปลงนี้ก็คือไฟฟ้าประปาก็คืออยู่หน้าแปลงแล้วเรียบร้อยนะคะแล้วก็เป็นที่บนเนินด้วยสวยงามและเป็นขนาดห้าไร่นะคะก็จะเหมาะสำหรับทำโครงการหรือจะ ทำที่จอดรถหรือว่าทำโรงงานทำอะไรคือโรงงานในที่นี้หมายถึงโรงงานแบบแปรรูปอาหารแบบนี้ค่ะก็สามารถทำได้นะคะท่านไหนที่กำลังมองหาที่ดินที่อยู่ในเขตใกล้กับสนามบินอุตภเปาหรือว่าใกล้กับถนนสุขุมวิทใกล้กับทะเลแล้วก็อยู่ในโซนตำบลพลาค่ะแปลงนี้ก็เป็นอีกแปลงหนึ่งที่นำเสนอนะคะด้วยความที่ถนนกว้างค่ะเพราะว่าจากที่เราพาทุกคน จากจากที่ถ้าถ้าท่านไหนอะค่ะตามเพจเราอยู่ตลอดนะคะถนนในเขตบ้านฉางเนี่ยถ้าจะมีถนนที่มันกว้างจริงๆอาจจะมีอยู่ประมาณ ประมาณสี่เส้นทางถ้าไม่รวมสุขุมวิทนะคะก็ฝั่งโดยโดยเฉพาะฝั่งทะเลก็จะมีเส้นที่อยู่ข้างสนามบินคือถนนเส้นกมสิบหกใช่ไหมคะแล้วก็มาถนนพลาแล้วก็มาถนนพยูนแล้วก็มาถนนที่จะไปหาดน้ำลินถนนสี่เส้นนี้ก็จะเป็นถนนที่กว้างมากก็คือมากกว่าสิบสองเมตรใช่ไหมคะจากนั้นถนนในซอยโดยส่วนใหญ่ในเขตบ้านฉางก็จะอยู่ที่ประมาณหกนะคะน้อยมากที่เราจะเจอแปดเนาะแต่บังเอิญเส้นนี้ค่ะสิบสองเมตรเลยนะคะก็คือเป็นถนนที่กว้างมากด้วยโครงสร้างเดิมด้วยการออกแบบเดิมตั้งแต่ดั้งเดิมอะค่ะกว้างอยู่แล้วนะคะทำให้ถนนเส้นนี้ก็ได้รับผลประโยชน์จากความกว้างของถนนเวลาที่จะปรับปรุงพัฒนาอย่างเช่นขยายไหลทางอย่างเช่นทำท่อระบายน้ำแบบนี้ค่ะตรงนี้ก็จะได้รับประโยชน์เลยโดยที่ไม่ต้องไปกินพื้นที่ของ ของของของเอ่อคนที่ถือกรรมสิทธิ์อยู่ข้างถนนนะคะก็คือใช้พื้นที่สาธารณะสามารถทำได้ทั้งท่อระบายน้ำแล้วก็ขยายไหลทางออกได้อย่างสบายเลยค่ะทำให้แปลงนี้ก็คือสวยงามค่ะถนนกว้างนะคะแม้ว่าเป็นถนนในซอยนะคะแต่ว่า ความกว้างของถนนก็อยู่ที่สิบสองเมตรเลยทีเดียวนะคะค่ะ เป็นข้อดีของที่ดินแปลงนี้แล้วก็นอกจากเป็นข้อดีนอกจากว่าจะมีไม้ยืนต้นอยู่ภายในแปลงนะคะก็จะเป็นเรื่องถนนนี่แหละค่ะที่ที่แปลงนี้ค่ะได้เปรียบที่ดินแปลงอื่นๆนะคะแปลงอื่นๆอาจจะมีความกว้างอยู่ที่หกหรือที่แปดประมาณนี้เนาะแต่แปลงนี้ก็คือสิบสองเมตรเลยนะคะสำหรับความกว้างของถนนค่ะท่านไหนที่สนใจที่ดินขนาดห้าไร่แปลงนี้นะคะแถมด้วยต้นยางพาราภายในแปลงก็ติดต่อเรามาได้ค่ะแปลงนี้ไร่ละหกล้านห้าแสนบาทแต่ว่าต่อรองได้นะคะท่านไหนที่เข้ามาดูแล้วชอบอะค่ะก็สามารถเจรจากันได้ว่าเออราคา ที่เหมาะสมหรือราคาที่พร้อมจ่ายอยู่ที่เท่าไหร่ก็ลองเสนอมาได้นะคะ ขับเข้ามาในซอยร้านอาหารเรือนชมจันทร์นะคะแล้วก็หันหน้าเข้าหาแปลงหันหน้าเข้าหาแปลงนับจากซ้ายมือค่ะจะเป็นเสาเขตต้นแรกแล้วมาด้านขวาก็คือความกว้างอยู่ที่สี่สิบเอ็ดเมตรราคาด้านด้านที่เป็นสี่สิบเอ็ดเมตรเนี่ยเสาต้นที่เป็นระยะสี่สิบเอ็ดเมตรพอดีเราจะผูกพลาสติกเอาไว้นะคะณปัจจุบันผูกพลาสติกอยู่นะคะเพราะว่า มันเป็นเนื้อที่รวมกับแปลงใหญ่แต่เราแบ่งขายแค่ประมาณห้าไร่นะคะเข้ามาดูได้ค่ะเช้าสายบ่ายเย็นเข้ามาดูได้แต่ช่วงเย็นประมาณห้าโมงเย็นเนี่ยก็อาจจะมี มีการจราจรที่คับคั่งนิดนึงเพราะว่าถัดจากแปลงของเราเนี่ยก็จะมีโรงงานที่เขาเก็บ เก็บเก็บพวกอุปกรณ์การก่อสร้างหรืออุปกรณ์การ การสร้างต่างๆที่เป็นท่อเป็นปลายแบบนี้ค่ะอยู่ด้านในนะคะก็บางบางช่วงอาจจะมีรถใหญ่ผ่านเข้าออกเยอะหน่อยนะคะแต่ถ้าเป็นกลางวันก็จะประมาณนี้แหละค่ะการสัญจรไปมาก็ประปรายแต่ไม่ได้กังวลเลยนะคะเพราะว่าถนนกว้างนะคะสามารถสัญจรไปมาสวนทางกันได้อย่างสบายนะคะสำหรับที่ดินแปลงนี้ค่ะและยังอยู่บนเนินด้วยนะคะท่านไหนที่สนใจที่ดินสวยทำเลดีก็แปลงนี้อีกแปลงหนึ่งที่แนะนำนะคะเข้ามาดูได้เลยค่ะซอยร้านอาหารเรือนชมจันทร์นะคะอยู่ขวามือ ค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากนะคะที่เข้ามารับชมกันค่ะไว้เราเจอกันใหม่ในวันถัดไปนะคะวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนอีกครั้งหนึ่งค่ะหรือว่าท่านไหนที่สนใจที่ดินแปลงขนาดไหนในเขตพื้นที่บ้านฉางก็ติดต่อเรามาได้นะคะเรามีตั้งแต่ขนาดห้าสิบตารางวาไปจนถึงร้อยกว่าไร่เลยค่ะในเขตบ้านฉาง โดยเฉพาะในเขตพลาในตำบลพลาค่ะก็จะมีหลายแปลงหลายราคาหลายทำเลหลายพิกัดด้วยเหมือนกันขึ้นอยู่กับว่าแต่ละท่านมีงบประมาณที่เท่าไหร่ขึ้นอยู่กับว่าแต่ละท่านเนี่ยอยากได้ทำเลที่ตรงไหนนะคะขอให้เราได้นำเสนอแล้วก็ขอให้เราได้มีโอกาสได้นำเสนอให้พิจารณานะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ